นี่เปิดไว้หามื่นหาครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
ครับ
ถือว่าสายอ่างอ่างยาวแม่นี่งามครับ
แม่นี่เป็นแม่แยกลูกครับ ผสมกับ พอเทียบมงคลได้สองอาทิตย์ครับนี่เป็นแม่ท้องครับ แม่ท้องครับเจ้าซันครับท้องได้ สี่เข่าสามเดือนแล้วครับ
ตรวจไป
ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
นี่ครับ ตรวจท้องเรียบร้อยรับประกันท้องเนาะยังไงครับ
นี่เป็นแม่ท้องครับผม แม่ท้องได้หกเดือนเลยครับ ท้องครับไอ้พอเหินฝ่าครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่คอกเสี่ยนัทครับบ้านกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ แต่พร้อมเสี่ยนัทนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
บ่เห็นกันโดนเนาะ
ครับผม
ช่องปิวว่าไม่อย่างครับช่องปิวนี่เป็นคลิปแรกของทางเสี่ยนัทครับช่องผมปิวครับอันนี้ เปิดไม่ได้โอกาสพอดีครับมีควายมาแบ่งครับตัวแรกรายละเอียดอย่างไรครับ
ตัวนี้เป็นแม่ท้องครับแม่ท้องครับเจ้าซันครับท้องได้ สี่เข่าสามเดือนแล้วครับ
ตรวจไป
ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
นี่ครับ
ครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยรับประกันท้องเนาะ
ครับประกันท้องประกันตำนี้ครับ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ส้นสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ
อืมสายอ่างอ่างดีครับ อ่างหนาเลือกดีครับประกันท้องได้ลูกไม่ยักโตแล้วครับ
ได้ลูกแล้วตัวหนึ่งครับ
ลูกสองในท้องครับนี่ครับ ตรวจท้องแล้วรับประกันท้องครับรับประกันตำหนิครับ เบิ่งครับลำเนื้อลำโตหนาดีตันดีครับเบิ่งนี่ครับ อ่าเบื้องด้านท้ายนะครับเบื้องด้านท้ายนะ ที่ยังขี่ขี่ขี่ไส้กว้างนี่ครับเนี่ย <laughs> หันหวานครับเนี่ยขี่ไส้กว้างแล้ว นี่ครับ ไข่อึ้งลืงเลยครับ มันฉี่แล้วกันครับ <coughs> นะยางโชว์ครับบ่มีตำหนิยังครับนี่เบิ่งครับเบิ่งความหนาเพิ่น นี่ครับ น้ำเนื้อลำโตเอาด้านหนาเบิ่งอัตลักษณ์นะครับ น้ำเนื้อลำโตดีครับหนา นี่ครับ ตาแต้มแจ่มจำเขาอ่องครับเอิกหมักเผาใหญ่ๆกวางๆครับนี่ แบงค์เท่าไหร่ครับแม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้หาหมื่นเก้าครับ
หาหมื่นเก้านี่ครับ
ครับผม
ท้องสามเดือนรับประกันท้องครับเอกสารใบหลอดครบครับ
ครับผม ครับ
นี่เบิ้งครับด้านข้าง บ่มีตำหนิยังได้ครับนี่ ขอเบอร์โทรติดต่อครับ
ครับศูนย์เก้าเก้าครับ
ครับ
ศูนย์สี่เจ็ด
ครับ
สี่สองสี่สี่ครับ
เฟซบุ๊กใส่ได้เนาะ
ครับผม
อ่าเฟซบุ๊กเฟซเก่านี่นะครับ add ไลน์ได้เนาะครับเบอร์นี้
ครับแอดได้ครับผม
นี่ครับ นะครับตัวต่อไปเลยครับ ครับแม่ที่สองเขาไล่เลียงได้ครับตัวนี้
ครับแม่นี่เป็นแม่แยกลูกครับ ผสมกับ พอเทียมมงคลได้สองอาทิตย์ครับ รอพันรอบครับผม
โอ้ถือว่าตัวนี้อ่างอ่างดีครับ
แม่นครับ
สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูงร้อยสามสิบหกบวกลบครับ
โอ้โหอ่าง
ครับ
อ่างดีครับเบื้องด้านหน้าอัตลักษณ์ครับอัตลักษณ์กล้วยไทย ครบครับ หน้าเขาสวยครับ เกือบปักเผาใหญ่ย่อนๆครับนี่ ขอผูกโบครับกำไรขาซี่ขางเอา ยางบนสู้พี่น้องครับเบิ้งครับสายอ้างครับ เอาไปรุ่นผ่านรอบครับ
ครับผม
นี่เบิ้งครับอ่าง หางยาวอยู่หางลามเลยครับแม่นี่ คุณ หางว่าเป็นงัวเลยครับเนี่ย เนี่ยจอทันแล้วครับ แบงค์เท่าไหร่ครับแม่นี่
ไม่นี่เปิดไว้หามื่นหาครับ
หาหมื่นหาพันบาทครับ
ครับ
ถือว่าสายอ่างอ่างยาวแม่นี่งามครับ นี่ นี่ครับเบิ้งแข้งขาทายาง
ครับ
บ่มีตำหนิเนาะ
ครับว่ามีตำหนิครับ
รับประกันตำหนิคือเก่าครับนี่เอาไปรุ่นผ่านรอบเอาครับนี่
ครับ
งามครับ เอาครับตัวต่อไปครับ ครับแม่ที่สามเอาสุดท้าย
แม่นี่เป็นแม่ท้องครับผม
แล้วอย่างไรครับ
แม่ท้องได้หกเดือนเลยครับ ท้องกับไอ้พ่อเหินฟ้าครับ
หกเดือนได้ลูกไม่ใช่ตัวแล้วครับ
ได้ลูกมาตัวหนึ่งครับ
สูงเท่าไรครับนี่
สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับ
นี่ครับ เบิ่งครับลำเนื้อลำตัว รับประกันทองเนาะ
ครับประกันท้องครับผม
อ่านี่ครับ แม่ทองครับ เอายางโชว์นะครับ นี่ครับเบิ้งลำเนื้อลำโตครับแข้งขาครับ ตัวบนาเลี้ยงทั้งสามตัวครับสายพัฒนาเขาเอกสารใบหลอดครบทุกตัวครับ แบงค์เท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไว้สี่หมื่นเก้าครับ
โอ้นี่ครับ
ครับ
เป็นจะซื้อให้ครับ <laughs> สี่หมื่นเก้านี่ครับแม่ทองนี่ครับ
ครับ
เอาไปเลี้ยงอีก คราวเดียวก็ได้ลูกแล้วครับ ถือว่าราคาเป็นตะเลี้ยงเป็นตะ ไปต่อกับเป็นตะมีกำไรครับเพราะว่าเบิ่งกับทองเนาะ
ครับ
นี่ครับ ขอเบอร์โทรติดต่อครับบอกสถานที่ตั้งเขานะครับ
ครับ ครับที่ตั้งอยู่บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับไอเบอร์ติดต่อศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ สอง สี่ สี่ครับ
นัดมาเบิ้งหน้าคอกเลยเนาะ
ครับชมตัวจริงได้ครับ
มาเบิ้งตัวจริงเลยครับ
ครับ
หรือถ้ายังไงมั่นใจแล้วก็เขาก็โทรปิดได้เลยครับโทรจองโทรปิดได้ครับพี่รถรับส่งครับ
ครับผม
นี่ครับเป็นตะเลี่ยงทั้งสามตัวเลยครับราคาถือว่าราคากับโบแรงราคาเกษตรกร
ครับ
เอกสารใบหลอดเขาครบครับนี่ครับ ครับฝากพี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่อีกครั้งครับนี่เป็นช่องที่เขาเปิดไม่อีกเทียนึงครับ ยัง ถ่ายทำหลับงานคือเก่าครับมั่นใจได้เก่ากับไทยกันมาโดนแล้วครับนี่ ครับวันนี้ขอบคุณเสี่ยนัทครับ
ครับสวัสดีครับผม